Vlog เที่ยวโฮจิมินห์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ รอบนี้จะพาเพื่อนๆไปกินร้านเด็ดร้านดัง ไปช็อปไปเที่ยวที่ highlight spot ที่เขาว่าต้องไป จัดเต็มมาในทริปนี้อิ่มทุกมื้อเที่ยวเช้ายันเย็นของจริง ใครรอตามรอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไซด้วยนะ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่
Ho Chi Minh ค่ะวันนี้
วันนี้ไซไม่ได้เป็น solo trip นะคะ เนื่องจากวันนี้ไซไปกับอ้อนผู้ประกาศข่าวอมรินทร์คนสวยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกัน
เกลียดการแนะนำมาก
เดี๋ยวเราเจอกันกันที่สนามบินโฮจิมินห์ไปถึงโฮจิมินห์แล้วทุกคน เดี๋ยวใจกำลังจะนั่ง Grab car เข้าไปที่โรงแรมก่อน ซึ่งอยู่ในเมืองจะห่างจากสนามบินอยู่ที่เอออยู่เขตหนึ่ง
เขตหนึ่งอยู่เขตหนึ่ง
ซึ่งจะห่างจากสนามบินอะประมาณ สี่สิบนาที
สี่สิบนาที
เดี๋ยว plan ก็คือเดี๋ยวเราจะไป drop กระเป๋าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินเฝอที่ได้มิชลิน ตอนนี้คืออยากกินเฝอแบบร้อนๆ
จริง
ไปเจอกันจ้ะ
บุย
ถึงแล้วทุกคนร้านเฝอเวียดนามที่ได้มิชลินนะ ก็คือการันตีด้วยมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้คือทรายอะอยู่ร้านเฝอเวียดนามที่แบบได้มิชลินนะ เมื่อกี้เพิ่งสั่งไปก็คือแบบงงๆ
เอองงมากแบบ
คือคือสื่อสารยากนิดนึง แล้วก็ก็สั่งไปเฝอสองแล้วก็
เป็นแบบว่าเฝอเนื้อน่องลายของเราเป็นแบบว่าใส่ชามหิน
เออ
เออ ก็คือแบบ
อะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามิชลินนี้มันจะแบบเด็ดหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือต้องการอะไรร้อนๆทุกคน
หิวมากไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า
เป็นไง
ดีมากคือแบบว่ารู้สึกว่า เค็มกำลังดีแล้วก็มีความหอมเครื่องเทศและที่สำคัญก็คือเนื้อแบบว่าเป็นเนื้อน่องลายที่แบบว่าเนื้อสวยมากอุ้ยคือเหมือนรายการชีพจรลงพุงเงินไปปะเนี่ยแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้คือรู้สึกว่าอยากกินแล้วน้ำซุปร้อนมากแล้วที่สำคัญหม้อมันแบบว่าร้อนๆมาเลยเนาะ
เออ
แต่ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไม่คุยแล้วเด้อขอขอกินก่อนเด้อ
เริ่มเรา
ทุกคนอยากจะให้ดูว่าเนื้อ เนื้อน่องที่ถูกต้องมันเป็นแบบนี้ แล้วคือแบบว่าบางๆไม่หนาเกินไป แล้วกินกับน้ำซุปร้อนๆก็คือแบบว่าโคตรจะเลิศ เดี๋ยวจะกินให้ดู
เสร็จแล้วนะทุกคนก็คือมื้อเมื่อกี้ของทรายเนี่ยถ้วยใหญ่เมื่อกี้ก็อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ดองจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทต่อถ้วย ก็ราคาแบบโอเคนะไม่แพงเมื่อกี้ไม่มีคิวใช่ปะแต่คือออกมาปุ๊บอะคิวแบบเต็มร้านอะทุกคน และเดี๋ยวต่อไปเราจะไปร้านคาเฟ่กันนะทุกคนเป็นคาเฟ่ที่แบบน่ารักมากแต่ว่าโอเคร้านนี้ก็แบบคนรีวิวเยอะแล้วแต่ว่าทรายว่ามันน่ารักดีแล้วก็หาอะไรง่ายๆเดี๋ยวเราก็จะนั่ง Grab car ไปเหมือนเดิมเดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่ ตอนนี้จะอยู่ที่ร้านดำคาเฟ่นะทุกคนแต่ว่าร้านนะค่อนข้างเล็กแล้วก็ถ้าที่นั่งเต็มเนี่ยเขาก็จะให้เป็นนั่งข้างบนแทนแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะไม่สามารถถ่าย ภาพและวิดีโอได้เดี๋ยวทรายจะ พาเพื่อนๆไปดูร้านแบบบริเวณข้างล่างกันนะ เราก็ทำแคมเปญเสร็จแล้วนะทุกคนก็คือถ่ายรูปหน้าร้านนี้ก็คือเป็นมันก็เป็นจุดที่แบบเออต้องถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านเมื่อกี้ไม่มีช็อกโกแลตนะทุกคนไซก็เลยต้องมาหาช็อกโกแลตที่ร้านอื่นแทนเพราะว่าตอนเนี้ยร่างกายต้องการช็อกโกแลตมากก็เลยจะมาร้านที่ชื่อว่าอาคายคอฟฟี่ที่อยู่แบบตรงข้าม Hi, do you have um chocolate? โอเคมีชาไข่มุกฉันรอดละ I can I have um chocolate milk tea
Uh,
with um
oh yeah, uh, we're out of milk tea.
Oh, so do you have um any of um kind of chocolate?
Chocolate, right? Uh,
Yeah, chocolate milk, something like that.
yeah, we have chocolate milk.
คือร้านเขาอ่ะก็มีเมนูเยอะเหมือนกันแล้วก็ ที่นี่น่าก็น่ารักดีนะร้านก็น่ารักแล้วก็มีทั้งแบบชานมแล้วก็มีช็อกโกแลตแบบหลายแบบหลายสไตล์ของช็อกโกแลตเลยน่ารักดี ตอนนี้ทรายพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งที่ร้าน I am Coco ก่อนนะ ซึ่งร้านเนี่ยเสื้อผ้าเขาแบบสวยมากแบบจึ้งเปรี้ยวแซ่บคือทริปเนี่ยตั้งใจว่าจะมาร้านนี้เลย อันดับแรก แล้วก็อีกร้านหนึ่งชื่อ Close Bar ซึ่งร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ในตึกอะไรเลยนะ เขาจะเป็นร้านแยก สามารถ search Google ได้เลยว่า I am Coco เดี๋ยวทรายจะแนบลิงก์ไว้ให้ description เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน ช็อปเสร็จแล้วทุกคน นี่ ลมละลาย
I am Coco ในตำนาน
ถูกมากเนาะ แล้วเขาก็เซลล์แบบเยอะมาก
ใช่
ทรายได้มาสองตัวในราคาไม่ถึง สามพัน บาท
เลย
โอเค สะใจแล้ววันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวสามารถช็อปต่อได้ เดี๋ยวเรากลับที่พักกันก่อน แล้วก็ไปเช็คอินกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราออกมาใหม่นะ ทรายอยู่ที่พักแล้วนะทุกคน ก็คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามกว่าทรายพักอยู่ที่จะชื่อว่า Sanity ซึ่งจะอยู่ใน Airbnb คืนละประมาณแค่ สองพัน กว่าบาท มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง เคาน์เตอร์ใหญ่ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นคือใหญ่มาก แล้วก็แบบมีแบบอ่า amenity kit ต่างๆ พร้อม เดี๋ยวทรายอ่ะจะขอแบบงีบนิดนึง เพราะว่าวันเนี้ยเริ่มใช้ชีวิตตั้งแต่ตีสี่ครึ่งตื่นเช้ามาก แล้วเดี๋ยวสักประมาณห้าโมงเดี๋ยวจะออกไป hop on hop off ที่มันจะเป็นแบบนั่งรถบัสเปิดประทุนแล้วก็นั่งชมเมือง city อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทริปเนี้ยเรามีผู้ใหญ่มาด้วย เราก็จะแบบจัดทริปอะไรประมาณนี้ไปชมเมือง highlight spot tourist อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวจะไปกินร้านซีฟู้ดร้านดัง แต่เราอะเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเอง เพราะเขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เนี่ยมันจะแบบไม่แซ่บเท่าไทย ของไทยอะแซ่บสุด เราก็เลยแบบพกมา แต่ซีฟู้ดที่เนี่ยสดนะ ก็คือต้องไปต้องไป แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นไปนั่งบัสกัน แล้วก็ร้านซีฟู้ดกันตอนเย็น เดี๋ยวขอตัวไปงีบก่อนจ้า ง่วงมาก เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินร้านชุดชุดชิด
ชิดชุย
ชุดชุ
ชุยชิด
ย
ช่างชุย เฮ้ยพอเหอะมันเป็นซีฟู้ด
ก็นั่นแหละ มันเป็นร้านซีฟู้ดซึ่งแบบเราก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจากประเทศไทยโดยคุณคุณแม่หนุ่ยเราก็แบบ
โดยคุณแม่หนุ่ยคือมันก็ไม่ถึกปากเรา ถ้าเราไม่ได้กินน้ำจิ้มของแม่
เออ ถูกต้อง เวลาใส่เก็บร้านอาหารอ่ะใส่ก็จะแบบหาในเน็ต คือถ้าเจอรอบเดียวคือยังไม่พอแบบเราต้องเจอเหมือนหลายๆ account ในการแนะนำอ่ะ แล้วเราก็จะค่อยเชื่อว่าเออร้านนั้นมันอร่อยจริง แล้วเราก็ค่อยแบบ add เข้าไปใน list เราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน ถึงแล้วนะทุกคน ชื่อร้านสรุปชื่อชุดชิดนะคะ มื้อนี้ทั้งหมดแปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันดอง
นั่นถือให้ พันหนึ่งเองอ่ะ
เออพันกว่าบาท
กินโคตรเยอะพันหนึ่ง
กินเยอะมากพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยแบบอาหารที่นี่ไม่แพง แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไป hop on hop off ก็คือไปขึ้นรถบัสชมเมืองแบบรอบๆโฮจิมินห์กัน เราซื้อตั๋วไปแล้วทางกรุ๊ปเนาะก็คนละประมาณแค่ร้อยกว่าบาท ตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งเราจะไปตอนไหนก็ได้ก็คือรถบัสเราออกรอบๆทุกสามสิบนาทีอิ่มท้องแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งชมเมืองกันต่อ เจอกันจ้า ก็คือแถวยาวมากทุกคนเราจะต้องมาต่อแถวตรงปลายนี้นะ ก็คือเราจะซื้อตั๋วผ่านกรุ๊ปแอปพลิเคชัน แต่สายคิดว่ารอไม่นานหรอกเพราะว่าบัตรคันหนึ่งอ่ะมันก็ขึ้นได้เยอะอยู่
ยังรักโฟปีโพ
ได้เยอะเกนมาแล้ว
พร้อมมากสำหรับการเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนในวันนี้นะคะ
ก็คือเข้ารูปแบบเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเต็มสูบ
ตอนนี้เราอยู่ในวิวของแบบ โรงแรมหรูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบย่านช้อปปิ้งช็อปใจ นี่
เสร็จแล้วนะทุกคนก็คือใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่มานั่งเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปแบบ highlight spot มากขนาดเนี้ยใน สี่สิบห้า นาทีก็คือคุ้มเลย ใช้เวลาคุ้มเลย ในราคาแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เดี๋ยวยังไงทรายอ่ะจะแนบลิงก์การซื้อเอาไว้ที่ข้างล่างให้นะแล้วกิจกรรมเนี้ยแต่ว่าโอเคกินข้าวเสร็จมานั่งชิลๆชมเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ชิลดีทุกคนแนะนำแนะนำ อ่าเดี๋ยวเรามาประสบเปิดประสบการณ์ซื้อข้าวเหนียว
How much?
หกหมื่นดอง อันนี้แสดงว่ามันเหมือนมันเหมือน feel ข้าวเม่าอ่ะ โอ้เรามากินขนม local กันทุกคนอย่างเงี้ยมันเป็นข้าวเหนียวมันก็ราดแล้วมันก็ราดกะทิ
ศูนย์หกหกน้ำตาลแล้วก็ feel น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลที่เป็นแบบเป็นเป็นเป็นเม็ดเม็ดอีกอะ
อ้วนเนี่ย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 อ้วน
หืม หวานหาย หืม
มันเหมือนข้าวเหนียวเปล่าแล้วก็ราด ราดน้ำตาล
หวานที่แปลว่าแบบเหมือนกินน้ำตาเล่นอะ
ไม่ใช่ feel แบบข้าวเหนียวมูนบ้านเรานะมันเหมือนข้าวเหนียวเปล่าอ่ะ เดี๋ยว ต่อไปเราจะไปอ่าร้านที่ชื่อว่า Close Bar ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่ารักมากทุกคนแต่ว่าไม่ได้อยู่ในแบบในตึกอะไรนะ ก็จะเป็นร้านแยกเหมือน I am Coco ทุกคน ก็คือจะอยู่แยกออกมาเลย เดี๋ยวเราจะไป destination สุดท้ายของวันนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับไปนอนเพื่อพรุ่งนี้เราจะไปมุยเน่กัน เดี๋ยวเราจะไป อ่าขี่ เอ ที วี ที่ทะเลทรายกันนะทุกคน ถึงร้าน Close Bar แล้วทุกคนอืมคือร้านเนี้ยคือชุดเขาแบบน่ารักมากอยู่แล้วอะแบบเขาจะเป็นแบบแนวแบบเดรสร้านเนี้ยถ้าใครแบบ ไป อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบน่ารักมาก เสร็จแล้วทุกคนล้มละลายอีกรอบ นี่ได้มาสองตัวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาส่งวันจันทร์ซึ่งเขามีบริการส่งฟรีที่ที่โรงแรมเลยคือที่นี่เขาบริการดีเนาะที่ร้านเวียดนามเนี่ยเขาก็จะส่งฟรีให้ถึงโรงแรมเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าใส่ชอบตัวหนึ่งมากแล้วก็ถ้าใครสนใจเช่าชุดนะคะสามารถไปเช่าได้ที่ร้านเลนส์บายของพี่ทรายนะเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ให้ ก็มีบริการเช่าชุดราตรีชุดไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ไปเที่ยวไปทะเลทำคอนเทนต์นะทุกคน ราคาถูกๆแล้วก็แม่ค้าใจดีมาก <laughs> ใส่เอง โอเควันนี้ หมดจบของการช้อปปิ้ง หมดไปแล้วสำหรับวันแรกที่ Ho Chi Minh นะทุกคนก็คือวันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจนตอนนี้สี่ทุ่มก็คือใช้ชีวิตแบบทั้งวันเที่ยวคุ้มมาก ส่วนวันนี้ก็นอนหลับฝันดี good night นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทรายจะพาทุกคนไปมุยเน่ซึ่งทรายซื้อเป็น private tour ไว้เดี๋ยวเขาจะมารับที่นี่เลย แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงกว่า มุยเน่นี้แบบสวยมากสำหรับเราใช้สำหรับ one day trip ได้อะทุกคน เดี๋ยวไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
อี พี หน้าใส่จะพาเพื่อนๆไปในที่ที่ทุกคนไม่คิดว่า Ho Chi Minh จะมี ก็คือทะเลทรายสีขาวนั่นเอง และทะเลที่สวยมากบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้จัดเต็มสุดๆ ต้องต้องต้องไปมากๆ สวยโคตรๆเจอกันมุยเน่ อี พี สองค่ะ